สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ผม พาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาตกปลาที่ บ่อดินนะครับ เป็นบ่อดินคลองเจ็ดนะครับ เกือบเกือบจะถึงวังน้อยนะครับ นั่นก็คือบ่อดินสุขอาภารัฐนะครับ ก็มาครั้งแรกนะครับบ่อนี้ วันนี้ก็นั่งอยู่ซุ้ม สามสิบสามสิบเอ็ดนะครับ ซุ้มกอไผ่นะครับผม วันนี้จะได้ตัวหรือเปล่านะครับ ก็ไม่แน่ใจนะครับ วันนี้หรือจะ มาขุดแห้วนะครับผม <laughs> ตอนนี้ก็มาถึงหมายประมาณ สิบโมงนะครับ สิบโมงกว่าแล้วครับ ก็จะได้ตกปลานะครับผมวันนี้ ครั้งแรกครับวันนี้กับ ช่องของเรานะครับ ที่มาบ่อดินนะครับผม ยังไงก็ฝาก จะให้กำลังใจกันด้วยนะครับผม อย่าลืมก่อนไปรับชมคลิปกดฝากกด กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมโอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกันครับ วันนี้วันนี้ก็ใช้ เป็นคันสิบฟุตนะครับ ลงหนึ่งคันนะครับวันนี้ เทสหมายดูครับว่าจะเจอสัตว์ประหลาดหรือเปล่านะครับวันนี้ โอเคครับผม เดี๋ยวไปลุยกันเลยครับผม โอเคไป ครับ ครับสำหรับเหยื่อที่ใช้วันนี้นะครับผม ดูแล้วครับ อันนี้ ฟิชชิ่งสายตึงดึงงัดครับผมเหลือหนึ่งถุงพอดีนะครับ ไผ่เขียวก็มานะครับ ขนมปังครับผม อันนี้ก็ ไผ่เขียวกะทิลุงดอนนะครับ นี่ก็ลำคั่วนะครับลำสดนะครับ ขนมปังนะครับ หัวเชื้อจินดามณีนะครับ แล้วก็ไส้เดือนนะครับ จัดเต็มครับไม้นี้ เหยื่อก็ประมาณนี้นะครับ กลัวแห้วครับก็เลยจัดเต็มทุกอย่างครับที่เอามาได้นะครับ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราไปรวม ส่วนผสมกันนะครับ วันนี้ก็จะใช้แค่ตัวนี้ก่อนนะครับ สายตึงดึงงัดกับ ใส่เป็น ไผ่เขียวกะทิลุงดอนก่อนแล้วกันนะครับ สองตัวนะครับผม ถ้ายังไม่เข้าเดี๋ยวค่อยผสมกันอีกนะครับผมโอเค เดี๋ยวขออนุญาตไปผสมเหยื่อก่อนนะครับ โอเคครับตอนนะครับ หลังจากที่เราผสมเหยื่อเสร็จนะครับ ก็ปั้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เหยื่อเราก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ผมใช้เบ็ดแล้วก็ ขอเดียวนะครับขอล่างนะครับขอเดียวนะครับ เหยื่อเม็ดโฟมนะครับ ไส้เดือนยังไม่ใช้นะครับ เกี่ยวไว้นิดนึงนะครับ เป็นจีนุเบอร์หนึ่งนะครับ หรือ ศูนย์จุดแปด ไม่แน่ใจนะครับจำไม่ได้ละ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับไปลุยไม้แรกกันเลยครับว่าจะโดนไม่โดนครับไม้แรก คันใหม่ด้วยยังไม่ได้เซ็ตเลย ปล่อยไหลครับปล่อยไหลโอ้น้ำค่อนข้างลึกนะ จมไปเรื่อยๆครับ โอ้โหถึงพื้นแล้วครับ ลึกอยู่นะครับนั่นนะ ไม่รู้ว่าตีไก่นี่จะ ได้ผลหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวขอลองดูก่อนนะครับ ถ้าไม่กินไงเราก็ต้องตี ลองไกลๆดูนะครับ เปิดหน้าหลอกก่อนนะครับ
ฉันจะตั้งตรงนั้นก็ได้อ้วนหันหลัง เขายังไม่
อืมลอกไม้ตีดีโอเคครับไม้แรกลงไปแล้วนะครับผมติดตามไปลุ้นกันนะครับผมโอเคครับ มีเสียชีวิต หนึ่งตัวครับ ตัวใหญ่อยู่นะครับเนี่ย ไม่รู้เป็นไรตายนะครับปลานิล ตัวใหญ่อยู่ครับ ตอนนี้น่าจะสิบนาทีผ่านไปแล้วครับยังเงียบอยู่ครับ เดี๋ยวจะลองขยับตีใกล้ๆด้วยนะครับ ไม้นี้น่าจะตีไกลไป ขยับนะครับขยับตีใกล้ๆลองดูครับ ครับตอนนี้แล้วก็เริ่มหิวแล้วนะครับ ก็สั่งอาหารตามสั่งนะครับจากทางบ่อมานะครับ ทางบ่อก็มี อาหารเครื่องดื่มขายนะครับผม วันนี้เราก็สั่งเป็นข้าวผัดหมูนะครับ แล้วก็กะเพราหมูสับไข่ดาวนะครับผม กินก่อนครับ ปลาไม่กิน คนก็กินก่อนแล้วครับนะนะ โอเคครับ กินข้าวนะครับนะนะ ตอนนี้เวลา สิบเอ็ดโมงห้าสิบแปดนาทีนะครับโอ้โหปลาสวายขึ้น <coughs> สายสิบนะครับขึ้นเมื่อกี้ ไม่รู้กล้องจับทันเปล่านะครับเมื่อกี้ สายสิบแน่นอนนะครับเมื่อกี้ ขึ้นกลางน้ำแล้วครับ ไอ้บึกสวายเพียบนะครับกลางน้ำ ก็เวลาประมาณเที่ยงนะครับตอนนี้ เบ็ดเรายังนิ่งกริบเลยนะครับ เดี๋ยวต้องไปกลางน้ำครับร้อนๆแบบนี้ ปลาน่าจะลง น้ำลึกนะครับ โอเคครับ โอเคครับ ท่านผู้ชมนะครับผมนานาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ บ่ายสองโมงแล้วนะครับผม ไม่ได้ตัวแล้วครับวันนี้เงียบจริงๆครับผม กะจะมาเอาปลานิลนะครับวันนี้ ไม่มีเข้ามาสักตัวนะครับ เงียบกริบเลยครับผม ก็ ทั้งบ่อนะครับ ดูแล้วไม่มีใครวัดเลยนะครับวันนี้ วันอาทิตย์นะครับ อ๋อนานานักตกปลาก็เยอะอยู่นะครับ สรุป ปลาไม่กินนะครับผมน่าจะเงียบทั้งบ่อนะครับ ก็อาจจะมีนานา บางคนนะครับก็พอได้บ้างนะครับ แต่ไม่รู้ว่าได้เยอะกันหรือเปล่านะครับไม่ได้เดินไปดูนานๆเลยนะครับ สำหรับวันนี้ผม แห้วครับผม ก็เดี๋ยวจะกลับแล้วนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กันด้วยนะครับผมโอเคครับ ไปแล้วครับ